ครับผมสวัสดีครับ วันนี้อากาศดีครับ จะลองมาต่อนกเขาลองดูครับ เห็นนกเขาใหญ่ ร้องอยู่แถวนี้ครับ แล้วก็ ว่าจะไปเปิดลำโพงนะครับ เปิดลำโพงอยู่ ต้นนั้นนะ ลองดูครับว่า จะได้สักกี่ตัวไหมครับ ครับลำโพงที่ใช้ก็เป็นตัวนี้ครับ สั่งจาก Lazada ครับ ผมใช้ วิธีต่อพ่วงเข้ากับโทรศัพท์เอาครับ ครับ ไว้ใต้ต้นนุ่นนี่ครับ ไปครับเข้าที่ซุ่มกันครับ แบบเข้าที่ซุ่มแล้วครับ ระยะก็ 32 เมตรครับ ต่อนกเขาใหญ่ครับ แต่นกเขาชวามา เรียบร้อยครับ นี่ครับ หาตั้งนาน มา นกเขาชวาครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นกเขาชวา เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ นกเขาชวาครับ ครับนี่ครับ เรียบร้อย เปิดเสียงต่อนกเขาใหญ่ครับ แต่นกเขาใหญ่ไม่ยอมเข้าครับ เข้าแต่นกเขาชวา เดี๋ยวนั่งดูสักพักครับ ถ้าเกิดไม่เข้าคงต้องกลับครับ ถ่ายนกเขาชวาไปแล้ว3ตัวครับ ครับกลับแล้วครับ ต่อนกเขาใหญ่เสียได้นกเขาชวาครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมนะครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ